ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า ตอน ก่อนตายแล้วฟื้นไปเจออะไรบ้าง ต่อจากคลิปที่แล้ว ที่อาการของคุณสายเปร ใครเห็นก็บอกว่าไม่รอด แม้แต่อาจารย์สมจิตเอง จนกระทั่งอาจารย์สมจิตได้ต่อโทรศัพท์มาถึงผม แล้วบอกว่าหลานคงจะไม่รอด ผมได้สอบถามจนรู้ว่าอยู่ที่โรงพยาบาลศรีสะเกษ ผมจึงต่อสายหาคุณหมอลักษมีที่นับถือกันเป็นน้องสาว ว่าให้ช่วยดูแลคนไข้ชื่อนี้นามสกุลนี้หน่อยนะ ทุกอย่างเหมือนหลวงปู่ได้ลิขิตเอาไว้แล้ว แต่เพราะว่าคุณสายเปรต้องอาศัยพัดลมเพื่อบรรเทาจากอากาศร้อน จึงทำให้มีเสียงรบกวนจากพัดลมบ้างในระหว่างที่คุยกัน เรามารับฟังจากปากของคุณสายเปรกันต่อไปเลยครับ ทุกคนรู้ว่าเราหมดลมไปแล้วนะไงญาติญาติ
คือ คือลักษณะแบบว่ามันไม่รู้สึกแล้วอ่ะ
อืม แล้ว
ไม่รู้สึกตัว
นานไหมนานไหม
ครับก็ได้เหมือนได้สามสามสามคืนสามวันนะครับ
เหรอ อ๋อ
ครับผม
อืม แล้วญาตินี่ได้เตรียมงานงานศพไว้หรือยังหรือว่ายังไม่ยังไม่
ยังยังยังครับผม แต่แต่ก็ไม่มีใครเขาบอกว่าผมรอด ขนาดแฟนผมไป
ฮะ
อาจารย์สมจิตไปน้องผมไปเขาก็ว่า
ครับ อ่า
ยังไงก็ไม่รอด
ยังไงก็ไม่รอด
เพราะว่า งานผมหนักมากที่ไป
อืม อืม เอ๊ะเป็นเป็น
อาการผม หนักหนัก
เป็นคนคนเดียวกับที่เออที่ว่าเป็นเป็นเป็นนอนโรงพยาบาลศรีสะเกษอะไรหรือเปล่าที่ว่าหมอให้ยายาผิดอะไรอ่ะใช่ไหม
เออ
เคยเคย
ใช่
ที่ว่าผมผมผมโทรไปหาคุณหมอลักษมีที่ศรีสะเกษแล้วก็ให้ช่วยดูแลใช่ไหม
ครับใช่ครับผม
อ๋อคนเดียวกันเหรอ
ครับผม
อ๋อที่ว่าที่ว่าตอนแรกที่ว่าไม่ได้บอกหมอว่าเออเป็นเพราะอะไรอะไรอะไรหมอเลยให้ยาผิดไปแล้วก็เรื่องรื้อยากันใหม่
ใช่
ที่ผมไปโทรบอกคุณหมอลักษมีฝากด้วยนะนี่เป็นหลาน เออแล้วคุณหมอลักษมีก็โอเคเช็คปั๊บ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 แกรู้เลยว่าโอเคคนนี้อยู่ที่นี่เตียงนี้เตียงนี้
ใช่ ใช่ครับผม
อืม อ๋อคนเดียวกันเหรออ๋อ
ใช่ครับใช่ใช่อ๋อผมก็ ผมขอบอาจารย์หมอนั่นนั่นใช่ไหมครับผม
อาอาจารย์หมอรัศมี
โอ้อย่างนั้นผมขอบคุณมาก ถึงว่าเขาเอาทั้ง ออกซิเจนให้ผมใหม่
เหรอ
ออกซิเจนราคาเป็นแสนเลย
เหรอ
ปกติเขาไม่เคยให้ใครนะ คุณบอก
นั่นก็นับถือนับถือเป็นน้องสาว
ครับ
นับถือเป็นน้องสาวกันก็เลยฝากเขา อืม
ขอบ ผู้หญิงผมขอบคุณมากเขาดูแลผมดีมาก
เออ
คนนี้ดูแลดีมาก
อืม
แต่คนอื่น ไม่ได้เรื่องแต่พยาบาลไม่ได้เรื่อง
อืม
ไม่เขาตั้งแต่โทรไป เขาดูแลผมดีมากเลยครับ
เหรอ
โอ้
อืม
ผมผมนึกได้แล้วผมนึกว่า
เอออย่างนั้นอย่างนั้นลองลองฝากขอบคุณคุณหมอรัศมีซิเอาเราจะพูดยังไงเนี่ยเออ
ผมขอฝากขอบคุณคุณหมอรัศมีมากครับที่ช่วยดูแลผมเป็นอย่างดีผมขอขอบพระคุณที่ให้เหมือนกับผมได้เกิดตายแล้วเกิดใหม่ผมขอขอบพระคุณ คุณหมอเป็นอย่างสูงให้คุณหมอทำความดีอย่างนี้ กับคนไข้คนอื่นจะได้จะได้
มีบุญกุศลติดตัวคุณหมอไปตลอดนะ
มีบุญกุศลติดตัวคุณหมอไปตลอด ผมก็อยากให้คุณหมอช่วยคนไข้คนอื่นอย่างนี้ขอผมขอขอให้ครอบครัวคุณหมอมีแต่ความสุขความเจริญความสบายคิดสิ่งใดให้ได้อย่างสมปรารถนา
อืม ครับก็เป็นเสียงเสียงหนึ่งนะครับที่เอ่อคุณหมอรัศมีที่โรงพยาบาลศรีสะเกษได้ช่วยเหลือชีวิตเอาไว้ หลังจากที่หลังจากที่ผมโทรไปหาบอกว่าเออหมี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 ต้องไปดูแลหลานหน่อยนะหลานชื่อนี้ชื่อนี้นะอยู่เตียงไหนก็ไม่รู้เออมีอาการอย่างนี้พอวางสายปั๊บแกรีบจัดการทันทีเลยแล้วแกก็โทรมาบอกผมว่าอ๋อ
ครับผม ครับ
สาเหตุจากการที่ใช้ยาผิดมาหรือยังไงไม่รู้ แล้วก็ต้องรื้อรื้อรื้อยาใหม่หมดเลย
ใช่ ครับใช่
อืม แล้วพออีกวันสองวันผมโทรไปถามอาการก็บอกว่าดีขึ้นแล้วเกือบปกติแล้ว
ครับผม
อืมอ๋อคนคนเดียวกันนี่เอง
โอ้ผมกำลังจำได้ ใช่ใช่ค่ะ
<laughs> เออ
ใช่ว่าผมขอบพระคุณมากผมถ้าไม่พูดเนี่ยผมนึกนึกไม่ออกนะ
เหรอ
ผมอยู่กับแฟนสองคนเนี่ย
อืม
ตั้งแต่คุณหมอนี่มาอันนี้มา
เออ
ดูแลมากดูแลดีมากเลย
อืมอืม เออแล้วทีนี้อาจารย์สมจิตบอกว่าสมัยก่อนตอนนั้นน่ะเคยถ่ายรูปแล้วก็กล้องระเบิดเหรือไงที่ถ่ายหลวงปู่สวงอ่ะ
อันนี้เรื่องจริงครับ
เหรอ
ติดตามติดติดตามอาจารย์สมจิตตั้งอายุสิบแปดปี
สิบแปดปีเออ
ครับผมแล้วก็ตอนนี้ผมห้าสิบนะครับ
เหรอเออตอนนั้นถ่ายกล้องเอากล้องอะไรถ่ายตอนนั้นอ่ะ
เออเป็นของแคนนอนครับผมครับแบบที่ใส่ฟิล์มเนี่ย
แคนนอน ใส่ฟิล์มอ๋อ
ครับ
อืม
ปกติอาจารย์แกจะมีอยู่กล้องอีกกล้องหนึ่งตัวนั้นเก่ามันก็เลยเสีย
เออ อืม
ก็เลยแกซื้อแคนนอนมา
อืม
ช่วงนั้นไงที่แบบใส่ฟิล์มแล้วก็เลื่อนแล้วก็กดถ่าย
เออมันเป็นออโต้หรือไงแปลว่ากดถ่ายแล้วมันเลื่อนเองหรือว่าเราต้องใช้มือหมุน
เอ่อตอนนั้นมันเป็นออโต้น่าจะเป็นออโต้มั้งครับ
อ๋อพอกดชุบมันก็เลื่อนไปเองใช่ไหม
ครับผม
เออ
ตอนตอนนั้นที่ปกติผมเป็นคนถ่ายให้น่าจะ เยอะมากถ่ายได้น่าจะเป็น ถ้าเก็บไว้น่าเป็นร้อยอ่ะ
อืม
ทีนี้เอ่อฟิล์มเอามาไว้ที่บ้านแม่
ครับ
แม่แกไม่รู้แกเอาไปทิ้งหมด
เหรอโอ
ภาพ ของหลวง้ปู่ สมัยนั้น
อืม
เมื่อประมาณสามสิบปีที่แล้วอ่ะตอนนั้นยังใช้รถของรถสีเหลืองอ่ะที่อาจารย์สมจิตไอ้ลงไปในรูปอ่ะนั่นละพ่อกับแม่ผม
อืม นะ เหรอ
ผมเป็นคนขับ
อืม
ผมเป็นคนแม่อาจารย์สมจิตเอง สมัยนั้นนะท่านดังมากอาจารย์สมจิตครับ
อืมแล้วอาจารย์สมจิตนี่เป็นศักดิ์ศักดิ์เป็นอะไรกับ
ท่าน ก็เป็นน้องสาวของแม่ผมครับ
อ๋ออาจารย์สมจิตเป็นน้องสาวของแม่
ครับผม
อืม
แต่แต่แต่ผมเป็นคนขับรถให้
อืม
อ๋อเป็นอ๋อไม่ใช่เป็นน้องชายครับผม
อะ
เป็นน้องชายแท้ๆของแม่ผม
อ๋ออาจารย์สมจิตเป็นน้องแท้ๆของแม่
ครับผม
อืม อืม
เพราะว่าแม่ผมมีพี่น้องแค่เขาสองคนเอง
อ๋อเหรอมีอาจารย์สมจิตสองคนเองเหรอ
ครับผมมีแม่กับอาจารย์สมจิต
อืมอืม
ท่านรักผมมากรักมันลูก
อืม
เพราะว่าผมไปไหนสมัยก่อนท่าน ท่านชอบธุดงค์แต่ท่านท่านไม่ธุดงค์อยู่ในวัดนะท่านจะอยู่ในป่า
อืม อาจารย์สมจิตเนี่ยเหรอ
ครับขนาดลึกขนาดไหน ป่าใหญ่ขนาดไหนท่านยังไปอยู่
อืม
บอกผมว่า ถ้าอยู่อยู่กับท่านไม่ต้องกลัว
อืม
ท่านชอบตรงไหนที่ว่าบาอะไรตรงไหนไอ้ที่ขลังขลังอะไร ที่ทำคนอยู่ไม่ได้
อืม
พระอยู่ไม่ได้ท่านชอบพาผมไปอยู่ด้วย
อืม
ผมไปอยู่ผมยังโดนแต่ท่านเนี่ยเฉยๆคือคือเหมือนอำอะครับ
อ่ะโดนยังไงฮะ อ๋อผีอำ
ครับตอนไปอยู่ถ้ำจันคู่ที่ท่านไปบุกเบิกอะเล่นผมกลางวันเลยครับ
ถ้ำจันคู่เหรอจังหวัดอะไร
ครับท่านจันคู่อยู่หมวกเหล็กครับผม
อ๋อที่ลงไปในถ้ำนั่นหรือเปล่าที่ว่าอาจารย์สมจิตถ่ายรูปมา
ครับ ครับใช่ใช่
ถ้ำมวกเหล็ก
ขนาดเพื่อนผมผมพาไปยังโดนนี่
เหรอ
ชับกลางวันเลยครับ
โดนยังไงอ่ะ
คือเหมือนกับมากดเลยมากดกดหน้าอกไม่ให้ผมหายใจเลย
เหรอ
ครับ
อืม
กดไว้ นิ่น แต่ผมก็นะตอนที่จะหลุดผมสวดสวดเอนะโมสามจบ
อืม อืม
ถึงถึงหลุด เล่นผม
อืม
ล้าแบบเหนื่อยเหนื่อยหมดแล้วอ่ะกดคอทับเลยอ่ะ
โอ้โห
ไม่ให้ผมหายใจเลย
อืม
เพื่อนผมก็ วันที่สองเพื่อนเล่นผม เพื่อนผม ทีนี้เพื่อนผมเขาก็เลยผมเห็นเขานอนเลยทำไมเขาถอดเสื้อเหงื่อเขาแตก
อืม
เหมือนกับ เหมือนกับจะจะลุกก็ไม่ลุกอ่ะ
อืม
พอผมไปเขย่า เขาก็บอกว่าโดนผีอำ
อืม
ทำนั้นขลังมากครับแต่หินสวยมาก
เหรอ
เมื่อก่อนท่านอาจารย์สมจิตท่านไปอยู่ข้างบน อยู่ถ้ำบน
อืม อืมอ๋อเราไม่ได้อยู่ใกล้ๆกับอาจารย์สมจิตเหรอตอนนั้นอ่ะ
อาจารย์สมจิตท่านไปไปนอนอยู่ในถ้ำ
ครับ
แต่ผมไม่ได้ลงไปนอนในถ้ำผมนอนอยู่ข้างบนครับ
อ๋อ
ท่านชอบชอบนอนนอนในถ้ำนั่งสมาธิอยู่ในถ้ำตลอด
อืม
แต่ถ้าท่านนั่งสมาธิพวกผมก็จะไม่อยู่จะไม่รบกวนท่านจะอยู่นอนอยู่อีกที่หนึ่ง
อืม อ่า อืม อยู่ข้างนอกนี่เรานอนอยู่คนเดียวเหรอ
นอนอยู่คนเดียวครับผม
แล้วไม่กลัวเหรอ
ใหม่ๆผมกลัว
เหรอ
พอนั้นแม่อาจารย์สมจิตทำพิธีให้ผมก็เลยไม่กลัว
อืม
พออยู่ไปชินแล้วครับไปไหนอยู่ตรงไหนก็ได้
อืม
อาจารย์ทองดำอยู่เห็นไหมครับ นั่นนะที่ผมไป ใหม่ๆไม่มีอะไรเลยนะ
อืม
ตรงนั้นมีต้นใน ต้นอะไรนะใหญ่ต้นต้นหนึ่ง
อืม
พอผมไปอยู่หมดแถวนั้นอ่ะ
อืม
ไม่มีเจริญเลยตรงนั้นอ่ะ
อืม
เหมือนกับถนนในลูกรัง ผมไปอยู่กับอาจารย์สมจิตไปได้ไปนอนข้างในด้วยในถ้ำ
เหรอได้ไปนอนไหม
ได้ครับ ลุกมา เห็นงู เห็นงูตัวใหญ่งูเหลือมสองตัวออกถ้ำ มาอยู่ข้างๆกดกดอาจารย์
งูจริงๆเลยป่ะ
งูจริงๆเลยครับผมเห็นจริง
เหรอ เหรอ ที่ถ้ำตะเพียนทองเนี่ยนะ
ครับ ลอยมาจากข้างหลังตัวใหญ่มากเลย
อืม เออ
โอ้เลื้อยมาอยู่กับอาจารย์สมจิตข้าง
เหรอ
ๆบอกว่า อาอา เรียกอาน้าน้าลงน้าลงน้า งูมานอนด้วย เคยมานอนอยู่ด้วยกันประจำเลย
อืม
บางครั้งผมก็ไปนอนที่ถ้ำบางครั้งก็ผมก็จะไปนอนที่บ้าน บ้านไอ้ไอ้ลูกน้องเขย
อยู่ใกล้ๆกันเหรอ
ครับ ใกล้ๆกัน
อ๋อ
แต่ในถ้ำอาจารย์จะนอนอยู่ตลอด
อืม
กดสีขาว หลายที่อะที่ที่งูอะไปนอนด้วย
เหรอ
อยู่เพชรบูรณ์ยิ่งเยอะเลย ก่อนที่จะตอนก่อนจะถึงใบบึงสัมพันธ์อ่ะ
อืม
ตอนนั้นนายผมไปอยู่ ผมจะนอนอยู่ในห้อง
อืม
อาจารย์อาจารย์สะอาดนี่อีกห้องอาจารย์สมจิตอีกห้อง
อ๋อหลวงปู่อาจเหรอ
ครับผม
อ๋อหลวงปู่อาจหรือร่างเล็กๆนะใช่ไหม
หลวงปู่อาจเดินยังมาเดินตามอาจารย์สมจิตเลย
เหรอ
ครับ
อืม
ยังมาเดินตามอาจารย์สมจิต กับผมสามคนนี่แหละ
เหรอ
ไปด้วยกัน
อืม
สมัยนั้นหลวงปู่อาจ หลวงปู่อาจนี่ก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่สวง
ใช่ใช่เป็นลูกบุญธรรมนะเป็นลูกบุญธรรมหลวงหลวงปู่สวงนับเป็นลูกบุญธรรมเลยหลวงปู่อาจเนี่ย
ท่านเราเวลาท่านลงไปเขมรต่ำอย่างเงี้ย
ครับ
ท่านเดินไป กลับมาในจีวรเนี่ยมีแต่รอย รอยเหยียบลูกระเบิดเต็มเป็นรูเป็นรู
เหรอ เหรอ
จัน
จีวรของใครจีวรใคร
ของอาจารย์ศาสตร์
หลวงปู่
ท่านเหนียวนะ
จีวรหลวงปู่อาจไปรูหมดเลยเหรอ
ท่าน ขับเป็นรูหมดเลย
อืม
ท่านบอกให้ท่านเหยียบลูกระเบิดมา
อืม
ของท่านเนี่ยโอ้สุดยอดถ้าใครได้นะ
เออ
โลกเลยของอาจารย์ตาจีจีวรแกเนี่ยไม่ใช่ลูกระเบิด เหยียบมาระเบิดแตกแต่ตัวท่านไม่เป็นไร เอามาให้ผมตอนนั้นนะผม ผมให้ไม่รู้ใครใครมาขอเมื่อนั้นแบ่งกันหมดคนในบ้าน
เหรอ
ครับ
ไม่ตอนนี้ไม่มีเหลือแล้ว
ผมไม่ได้อยู่บ้านตรงตรงนั้นแม่เก็บ ไปไว้ที่ไหนไหนหมดเลยครับผม
เหรอ เหรอ
ผมไปทำงานอยู่สมุทรสาครสิบหกปี
เหรอทำ
ก็ไว้ที่นั่น
ทำกี่ปีนะ
สิบหกปีครับ
โอ้
ของอาจารย์สมจิตนั้นมีเยอะ
เหรอ อื
ครับ
ม
เมื่อก่อนท่าน สมัยก่อนท่านชอบทำหวย
อืมอืมอืม
บงเราไปไปขอ ของหลวงปู่สวงเนี่ย จริงๆถ้า ถ้าใครได้สัมผัส เป็นลูกศิษย์จริงๆเนี่ย
ครับ
จะรู้ว่าท่าน ท่านชอบชอบชอบอะไร แล้วก็ เล่นว่าวเพื่ออะไร
อืม
แล้วก็ปลูกต้นไม้ปลูกเพื่ออะไร
อืม
ผมศึกษามาหมดเลยผมเพราะว่าผมเดินตามประจำ
เออ
ต้นไม้เนี่ย ของหลวงปู่สวงเนี่ย
ครับ
เวลาท่านอยู่กระต๊อบเนี่ย
อืม
ท่านจะเอาเชือก เชือกใหญ่ๆเลยท่องแขนเนี่ย
อืม
มาผูกจะผูกต่อจากต้นไม้ ต่อจากกระท่อมกระท่อมท่านน่ะ
อืม
ผูกจาก ไปต้นไม้นี้ไปต้นไม้นู้น
ครับ
ต้นไม้ใหญ่ๆอ่ะประมาณเจ็ดต้น ผมเคยถามหลวงปู่ หลวงปู่จะ ผูกไว้ทำไม
บ่อยครั้งมาก ที่เราจะเคยได้ยินว่า กระท่อมนาของชาวบ้านที่หลวงปู่อยู่ หลวงปู่จะมีเชือกผูกโยงระหว่างกระท่อมกับต้นไม้ใกล้ๆกัน คุณสายเปรเกิดความสงสัยว่าหลวงปู่ใช้เชือกผูกมีความหมายว่าอย่างไร ติดตามชมในคลิปหน้าครับ อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจัง อิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ